เนาะ นี่แหละ ก็เลยแบบ
สวัสดีครับ
มันเป็นอะไร เพิ่นเป็นอันเอื้อยเจ๊แดง มันก็เลยแบบ
เป็นพี่สาวนะครับ
เออ เป็นพี่สาวนะครับ ก็เลยสิพามาเอฟซีมารับชมกันต่องวด สำหรับอันเลขล็อกยายกองให้ เพราะว่าเพิ่นก็ ต่อกะแจ้งว่า ขอให้ยายกองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เนาะ ให้หายเร็วๆ วันๆ คืนๆ เด้อ ยายกองเด้อ เอ้า ลูกหลาน
ต่องวดนะ
ลูกหลานก็นั่งเป็นกำลังใจให้อยู่บ้านคนนั่นกะ ต่อไป อ่ะ โอเค
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับเนาะ ช่องสายฟ้าคนเดิมนะครับ ต่องวดชุดล็อกยายกองนะครับผม
นะคะ หนังสือแจ้งเพิ่นไปเนี่ย
หนังสือก็มีคือเก่านะครับ ปี 69 นะครับเนาะ สำหรับปีหน้า
มี
สูตรสำเร็จเนาะครับเนาะ ชุดสูตรล่างก็มีแล้ว
ค่ะ
ครับผม
งวดวันที่ 30 เนาะ
โครงสร้าง 12 ตัวนะครับเนาะ
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวสกาวเขียนมึงก่อน อันนี้ชุด
ล็อกยายกอง
ล็อกยายกอง เดี๋ยวหาปากกาใหม่ก่อนนะผู้ชม มันโอ้ย มันก็คือจังหวะเลยเนาะ อากาศเนี่ยที่เริ่มมัน
เบิด
ไปเรื่อย
มันหนาวดิ
ไปเรื่อย
เริ่มหนาวแล้ว
อากาศก็เย็นๆ ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ใจเย็นๆ นะ เดี๋ยวสกาวก็ใจฮ้อนอยู่ดิ ความใจฮ้อนน่ะ อ้าว เห็นบ่ แต่ข้างในก็บ่
มา
อ่ะ ชุดโครงสร้างยายกอง 12 ชุดนะคะ อ่ะ
13
อ๋อ หลักหนึ่งมันบ่นี่
หนึ่ง
หลักหนึ่งก็จะมี
13
13 ค่ะ
14
เดี๋ยวสักครู่นะคะ 13
14
14
15
15
16
16 ค่ะ
17
17
19
19 อ๋อ งวดนี้ซื้อ 19 อีกคือเก่าล่ะ
71
71 เอ้า 71
72
72
73
73
74
74
78
78
79
79 ค่ะ ล็อกยายกอง
ครับผม เขียนวันที่เพิ่นนำเด้อ
แม่น รอบที่แล้วบ่เขียนวันที่ก็
พลาดงวดเดียวเท่านั้นนี่ครับ ตัวเลขเนาะครับ พี่น้องก็สิเห็นนำกันอยู่
ค่ะ
หวยหนังสือนี่ โอ้ แน่นอนอยู่เด้
เขียนใส่วันที่ 30 ก่อนเนาะ
ครับ เขียนข้างบนก็ได้
นะฮะ อ่ะ 30 ธันวาคม 2568 เลขล็อกยายกอง
2568 นะครับ ต่องวดนะครับเนาะ มาก่อนไผเลยเด้
โครงสร้าง
ครับผม
12 ชุดเนาะ
ครับ
โอเค ฮะ
มา
เดี๋ยว เอา
เบิ่งทางผมก่อนก็ได้เนาะครับเนาะ ครับผม ต่องวดเนาะครับเนาะ ล็อกยายกองนะครับผม งวด 30 ธันวา 2568 นะครับผม จับคู่ครับพี่น้อง จับคู่แล้ว 13 14 15 16 นะครับ 17 19 71 78 นะครับ เป็นแปดคู่เลยนะครับ 72 73 74 79 ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ พลาดงวดเดียวนะครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับ ให้ช่องสายฟ้าคนเดิมอีกสองทางหนึ่งครับผม งวดก่อนนะครับ เมื่อของงวดก่อน งวดก่อนแตกไป 95 นะครับผม นี่สำหรับงวดนี้นะครับ ต่องวดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณครับ